ไหนอยู่ไหนเดี๋ยว Hello Kitty ไปช่วยจ้า
ด้วย
Hello Kitty สายอนุรักษ์เป็นสายรักเพื่อนสายเฟื่องฟู นอกจากผาดอนุรักษ์แล้วยังมีผาดเฟื่องฟูในใจแถมยังมีร่างสังหารอยู่ด้วยยามลืมตาสองดาวเป็นแทนเสียงสว่างจากความหวัง
แต่นั้นเป็นจังหวะขึ้นมา
โอ้ยมันใครๆก็อยากให้ตัวเองรอดทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย ทำตัวส้นตีนยังวะ
เสียววอลเล่นไม่แต่ซื้อฉี5-5แอดรับเป็นคนบิด1วัน
โอ้ย Hello Kitty เต็มไปหมดเลยนี่ก็ Hello Kitty เหมือนกัน
โอ้ย Hello Kitty เต็มไปหมดเลยแจ็คมูด
นี่รูปเขาจะน่ารักเท่าไรรูปเท่าสัจจานกูวะรูปสัจจานกูน่ารักกว่าเยอะเลย
<laughs> คนหาสัตว์ชอบ Hello Kitty ต่อไปโอ้ย Hello Kitty คาวาอี้เป็นสัตว์อาจารย์เดี๋ยวนี้เขา Hello Kitty กันเป็นมงคลเป็นวัฒนธรรมเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ค่ะค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรสรุปอีโมจิ
มันคือแรงอ่อน
ฮะ
นอนดีกว่า
มันไม่ใช่ว่าแรงนุ่มนิ่มเหรอ
นี่หนูรูปอาจารย์มั่ง
พลังนุ่มนิ่ม ไหนนี่ฉันดูปกฉันด้วยน่ารักน่ารักกรอบแม่งน่ารักน่ารัก4 ปีครบรอบ500 ปีของ Genshin Impact ไม่มีติ๊กเกอร์แบบวันเดอร์โฮอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวเห็นคิตตี้บินได้2 คนต้นเกม อยากครับอยากพูดเป็นลางจูจิจูจิ
เดี๋ยวกูจะเก็บมา2 อันเลยกระเป๋าอ่ะกูจะไปขาย
แหม ไอสัตว์เลยถ้ามันขายได้มึงคงขายไปแล้ว
ไปด้วย
ไหนอยู่ไหนเดี๋ยว Hello Kitty ไปช่วยจ้า Hello Kitty สายอนุรักษ์เป็นสายรักเพื่อนสายเฟื่องฟูนอกจากผาดอนุรักษ์แล้วยังมีผาดเฟื่องฟูในใจแถมยังมีร่างสังหารอยู่ด้วยอยู่ไหน
ด้วย
อยู่ไหน
<laughs> น้องตั้ง
อยู่ไหน
น้องตั้งช่วยด้วยน้องตั้งมังมัวตับปังไฟโอ้ย
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะพูดได้ใกล้ๆฉันแม่งพิมพ์2 คนพร้อมกันอีกโอ้ยเอ้า
อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยกวางเรนเดียร์เหรอ
ฟังเรื่องเนี่ยจริง อ ยู
Jingle bell Jingle bell
่ จริงเนี่ยช่วยอ้วด้วยช่วยอ้วด้วย
โอ้ยหัวตายห่า โอ้ยแล้วลื้ออยู่ไหนวะ
มันวางกับดักดักอ้วมาอยู่เลย
โอ้ยนอตันปัดไฟปัดไฟกับนอตันอยู่กับสะดวกกว่าเยอะสบายสบาย
ช่วยด้วยช่วยอ้วด้วย
อยู่ไหนเอาเดี๋ยวพูดไม่รู้จักตั้งใจสอนรหัสแล้วพี่พร้อมกันหมดเลยแล้วว่าจะรู้ไหมเนี่ยโอ้ยลื้อทำอะไรเอาลื้อแดดหลบทำไมมันก็อยากโจทที่จะเล่นด้วยทำไมลื้อไปเล่นกับมานี่ดิ เอออย่างนั้นแหละเออ what
โอ้ย
โอ้ยอยู่ภายในใจไปเลยเหมือนคำ
รับพ่อไหม
ฮะอะไรนะเอ้าแล้วมันเป็นไหนของมันวะ
ไม่รู้
เอ้าแดดแม่งเลย แดดคำๆไม่มีอะไรทำ
ไอ้ตั้มตำรวจแรกมากี้อ่ะมันก็แอบอยู่กับกูอ่ะกูโดนไล่ให้มันยิงแต่ปังไฟอ่ะ
โอ้ยมันใครๆก็อยากให้ตัวเองรอดทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
ใครๆก็อยากให้ตัวเองรอดทั้งนั้นแหละ บอกอ้วบอกแล้ว
ทำตัวส้นตีนยังวะ แล้วนี้ก่อนนี้ก่อน
อยู่ เดี๋ยวเอาเข็มไปคิวเองได้ไหม
กูเลือก ว่าแมงไหลแมงไหล
เอา เราใต้ดินอ่ะ
ไม่รู้ช่างหัวแมงไง
ขอโทษขอโทษขอโทษอะไร
ขอโทษทำไม
ขอโทษทำไม
ว่ามันของอ่ะเออขอโทษอะไรแล้วเรื่องของเออ
มันใต้ดินช่วยยากอะ
แน่นอนทิ้งอยู่แล้ว
ไม่แปลกไม่แปลกแต่ก็แปลกอยู่
มันเป้าสองด้วยอ่ะ
น่ากลัวน่ากลัวตีเบิร์นเนี่ยดักเบิร์นนูคู่อะแถมมีกวางด้วยน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยเราจะเอาไงสาวน้อยผู้ยิ่งใหญ่ดิ
ไม่รู้อ่ะจะไปช่วยเหรอ
มันถ้าไปก็ต้องไปทั้งคู่เปล่าวะ
นี่อันนี้ใครเนี่ยคนไหนคนไหนตัวจริงเนี่ย
อ้าว
ไปจะได้กระเป๋ามัน
ฮัลโหลคิตตี้เต็มไปหมดเลย
นี่ก็ฮัลโหลคิกกี้เหมือนกันนี่เหมือนนี่
ใครตัวจริงยกมือครึ่งมาเดี๋ยวกูเต้งให้ดูเดี๋ยวเต้งอะเต้งอะเต้งอะเต้งเต้งเอ้ยหัดมาเอ้ย
เต้นด้วยเต้น เอ๊ะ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  ฮัลโหลคิตตี
ฮัลโหลคิตตี้โอ้ยศาสตราจารย์ทำไมโดนกวางไล่อีกแล้ว
้ โอ้ย โดนกวางไล่ตลอดเลยเป็นที่อะไรกับกูเนี่ย
ถอนเก้าอี้รอ
แค่อะไรกูนั่นน่ะเอาไม่เอาละแม่งไปวางดักเครื่องละเอาไม่เอากูแล้ว
โอ้เครื่องมีตั้งเยอะตั้งแยะเสือกบางเครื่องเดียวไปโดนติดคำเดียวไม่ได้ทำโอ้ยติดกับดักโอ้ยติดกับดักเจ็บจังเลยถ้าแมวติดกับดักเอาแล้วไม่นะมีคนโดนไปแล้วเอาไง
ไหนลูกของไฟ
เอ็มม่าน่าอย่างมันไล่คู่จริงเนี่ย
น่ากลัวมาก
เดี๋ยว
ปั่นอยู่3เครื่องแล้วเนี่ย
สามฮะ คือปั่นพร้อมกัน3เครื่องใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่
ดีจังเลย
ไม่ตอนมาหาได้นะ
ให้มาหันไปหาด้วยหรือเปล่า
ได้
อุ้ยกดกลับไม่ทันช่วยด้วยโอ้ยทำไมฮัลโหลคิตตี้ตายกันหมดอีกแล้วเนี่ย
เวทกรรมอะไรกูบอกแล้วให้ทิ้งกระเป๋าไป เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเครื่องจะเสร็จแล้ว
ไม่หลุด โอ้ยช่วยด้วยถ้าลือไม่ช่วยอูจะช่วยตัวเอง
แป๊บหนึ่งโอ้โห ลื้อนั่งตั้ง30 นาที โอ้ยโทษที
โอ้ยขอโทษไม่มึงอ้วลือพูดผิดแล้ว30 นาทีบ้าบออะไร30 ชั่วโมงฮะรอดไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ โอโน
โอ้โนอะไร
ฮัลโหลคิตตี้ฮัลโหลคิตตี้
มาช่วยกูก่อน
โนไล่สองเลย
มาช่วยกูก่อน
ฮัลโหลคิตตี้เดี๋ยวไปช่วยนะ
ไม่ต้องมาแน่หน้านะอะไรมันโง่ไปหมดแล้ว
ว่าจะช่วยคงนี้ก่อนหรือแต่ยังนะ
ไม่ต้องมาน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 ะอุ้ยมีนอตั้ง
อะไรก็
ที่มันที่ต้นเกมมาช่วยแล้วซัสซี่มาช่วยแล้วรอดปะวะนอตั้งไปที่อื่นแล้ว
อะไรของเขาวะ เอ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 
ซื้อดอบลินกินดีกว่าเอ็มม่าอายุเกินเกณฑ์ยังอีดอกนี่มันอายุไม่ถึงเกณฑ์
อีดอกนี่มันอายุไม่ถึงเกณฑ์ โอ้ยโอ้ยตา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 ยกูจะตายแล้ว
ฮะ โอ้ยตายแล้วเหรอ
ตูนตูนตูนมีใครช่วยไหมเนี่ย
ช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่เกชามาหาวะ อุ้ยโอ้ยดอบลินเสียเปล่าอีกแล้ว อะไร
ของเก้าอี้ดิ
ฮะให้ดอกอีใช่ไหม
ได้
ควักตูดไปควักตูดไปเลยแล้วหอยหน่อย
ได้ได้ได้
มา
คือสุดท้ายกลับมาแล้วเนี่ย
จังซีมาต้องทองจังซีมาต้องทองจังซีมาต้องทองโอ้ยเหี้ยเฉยเฉยโอ้ย
ตูนตูนมาแล้วตูนคือสุดท้ายอะตูนปั่นไฟดิตูน
ชิบหายเลย โอ้ยชิบหายแล้วจะวิ่งยังไงแล้วจะแดดยังไง
ตูนคือสุดท้ายแล้วตูน ตูนตายแล้ว
อ้าวไม่นะ
อุ้ยอุ้ยนี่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 
โอ้ยเกตใครอ่ะ
70 70
จะบอกไม่ได้เอาขวามา
ไม่มีไม่ตัง
ถ้าลืออยากจุกลือก็จุกเลยไม่ต้องจุกให้อ้วหรอก
อุ้ยโดน
อ่ะ
ไม่ได้เอาขวามาว่าจะบอกให้
โอ้ยไม่ตายกันหมดอีกแล้ววะเนี่ยเอ้ยทำไมคนสวยคนนั้นยังเหลือรอดวะ อ้าว โอ้ยเฮ้ย เพื่อนจะมาช่วยแต่เพื่อนตายต่อหน้าต่อตาเลยไม่แล้วกูจะตายต่อหน้าต่อตาเพื่อนไม่นะ
ตายหากังหมก
โอ้ยไม่ต้องเหลือรอดหรอกเขาเดาไหม10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Happy New Year
ไม่มีพูดเหลือหรอก
ไม่น่ารอดหรอกเอาดีวะทำไมเราเล่นเซอร์แล้วไม่ชนะเลยวะ
ไปเราเล่นจริงจังไปเลยแพ้
อ๋อเราเล่น
ต้องติดเล่นกันเลยนะ
ใช่เราจริงจังเลยไปหรือเปล่า
ทำไมฮัลโหลคิตตี้อ๋อนึกไอ้ป๊อกแป๊กนึกว่าฮัลโหลคิตตี้ กูกำลังบอกว่าฮัลโหลคิตตี้เยอะจัง
ไม่เข้าธีมสัตว์เลยอะ พอไปเข้าธีมมากเลยอะนนตันช่วยเพื่อนดีกว่าซับเพื่อนหรือเปล่าอันนี้มงคลหรือเปล่า
นายท่านมีอะไรรับใช้ไหมครับ
ควรกลับมาเล่นดีไหมเกมนี้
หมาอยู่คุณ
รอช่วงที่มันแจกเยอะกว่านี้สักหน่อยก็ได้ครับเช่นแบบครบรอบ3 ปีเอ๊ะเกมไม่กี่ปีนะ6 ปีไม่ก็แบบช่วงอีเวนต์เนื้อเรื่องอย่างเงี้ยเมื่อกี้หันตัวอะไรนะเมื่อกี้หันเป็นนั้นปะมั่ว
นาเวีย
ใจเย็นใจเย็นอย่ามั่วเคอร์ฉิงต่างหาก
งงก็ถึงได้ไงนาเวีย
มันนางนาวงนาวเยียอะไรดูเนี่ยเคอร์ฉิงมันสีอะไร สีฟ้าสีเขียวสีชมพูสีน้ำตาลนาเวียสีอะไรนาเวียสีม่วงมันจะใช่ได้ยังไง ซื้อของมาตั้งแต่ต้นเกมทำไมข้ามแบบไม่มีใครเลยวะนี่สเลฟเหรออย่ามั่วฮาร์ปดันต่างหากล่ะอุ้ยฮาร์ปดัน
แดนสเลฟหรือเปล่า สายนั้นไม่น่าจะเป็นเพย์บอลแล้วนะ
ไม่ใช่ดุลศาสตร์
ว่าเป็นไงปั่นแตกเลย
ปั่นด้วยปั่นกับเพื่อนปั่นกับสาวแฝดยามลืมตาสองดาวเป็นแทนเสียงสว่างจากความหวังเสียงกองของดาคังประหนึ่งว่าเป็น
เสียงก้องของระฆังเป็นยังไงให้พรอะไรวะ
จริง ซึ่งก็นั่นพ่อเพียงผู้ใหญ่ดื้อดึงกันไปไม่ยินยอมคนจะสุดทีพวกเราเอาไปไหนแล้ววะ ตายไปไฟความไกลมาไว้ช้ำไปถึงเลยคือกับใจหายไปถึงได้ไปถึงหมด
สี่เครื่อง
เอาเจ็ดพร้อมกันหมดเลยฉันมาก่อนฉันมาก่อนครับคุณถ้าคุณอาทิตย์รอปลดรอผมสักครู่นะครับผมมาก่อนครับเอาแต่ผมไม่ได้ซื้ออะไรหรอกผมแค่มาดูผมแค่แย่งคุณคำโอ้ย
โอ้ย
เมตร อะ ขอให้ฮันมาเก็บและสะท้อนกันเอง เอ้าทำไมเจอแต่ฮันลุมวะไม่เข้าใจอะ
โอ้ยกด มันเจอสองตาเนี่ย
3 4 ไม่สายตานะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย
คนเดียวปะวะ สามตาแล้ว
เอาสะท้อนกันไปหมดเลยงง
แต่นั้นเป็นจังหวะขึ้นมาอาจเป็นรักตั้งแต่แรกพบ
เขานั่งอยู่ไหนอะ เขานั่งอยู่ไหน
นั่งอยู่เรือหน้าเรือ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กูโดนใครเมื่อกี้โดนใครอ่ะ
โดนไข่
โดนกูเหรอ
โดนไข่
ไข่แตกเลยวะหมอไปไหนอ่ะ
เอ้าไม่ใช่คุณจะหยิบปืนไม่ได้วะ
กูจะเก็บปืนสองกระบอกอะนะ
เจ็บปืนจะหยิบ
กูยิงกับปืนสองกระดอกอะเนี่ยกระดอก
สักกระดอก
ไม่เชื่อไม่เชื่อก่อนไม่เชื่อก่อน
เฮ้ยช่วย
เขาบอกเลยวะ
ไป แนวแนบแนบแนวแนบแนบไปนึงอีก3 วิดับลินหมดอีก3วิดับลินหมดไปนึง
เนี่ย กูยิงสองรอบเลยเว้ย
ไป
โอ้ย
เอาตาย
ยิงจันกูดิโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเฮ้ยดับลินหมดดับลินหมดไม่ใช่ดับลินหมดแม่เหล็กหมดอ๋อผักกันเองผักกันเองผักเค้กเช้าหารอีกแล้วคำนี้คุณพูดอีกแล้วไม่มีอะไรช่วยเลยอะ
กูตายแล้ว
ปืนอยู่ขอปืนได้ปะ
ปืนตายใช่หมดแล้ว
เดี๋ยวงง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 
ตายแล้ว
งงงง
อะไรวะเนี่ย
งงเอาไม่นะ
อะไรชีวิตสั้นสั้น
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว น้ำหอมน้ำหอมน้ำหอมยืนทำอะไรวะ เดี๋ยวไม่โดนใครอนุญาตให้ตาย
ไอ้กังนี่มันอะไรเป็นที่อะไรกับกูเนี่ยใครมันยิงปืนวะ
ซื้อฮิวตัวเองเดี๋ยว
กูมีคนมาช่วยด้วย
นี่แจ้ เดี๋ยว
กูไม่มีอะไรเหลือรอดแล้วอะ
เออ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  โอ้ยไม่น่าซื้อมาเลยใครล่อมาเนี่ย
ใครหยุดเครื่องวะ
<laughs> จุดทำไม จุดทำไมโอ้ยฝาแฝดมาช่วยว่ะ
หลุดวะหลุดวะ อรุณกรรมว่ะ
ทารุณกรรมอีกแล้วนิสัยไม่ดี
กัดลิ้นตายแล้วเนี่ย
เออกัดไปเลยตายยัง ไม่รอด
โอ้ย
อะไร
โจเซฟหางกระดิ่ง
ใช่จริงเหรอโจเซฟเป็นหางกระดิ่งเหรอ
เวลามันตีแล้วมันเสียงงูหางกระดิ่งอ่ะ
จริงจังปะเนี่ย ไม่รู้มาก่อนเลยเจ๋งมาก
จริง